สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อสมท ร่วมกับบริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ตอนอลหม่านงานเทกระจาด คึกคักคึกคืนเหลือเกิน
ใช่
เชิญเลยครับเชิญเลย
<laughs>
ตีเข้าไป
โอ้ยโอ้ยไงพอแล้วเลิกตีนกโห เอาละทุกคนอ้วขอบใจที่ทุกคนมาร่วมประชุมกันในวังนี้อ้วจะบอกทุกคนว่าอีก2 วังจะมีงานบุญใหญ่นั่นก็คืองานเทกระจาด
งานเทกระจาดคืออะไรเหรอคะหลวงพี่
งานเทกระจาดเป็นงานบุญที่แสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของชาวจีนเพราะเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผีไม่มีญาติอาตมาเข้าใจถูกไหมโยมเฮง
ใช่เลี้ยวอ่ะชาวจีนอย่างพวกเราถือว่าเป็นวังเลียวในรอบปีที่ผีไม่มีญาติจะได้รับอนุญาตให้ขึ้นมาบนโลกมนุษย์เพื่อรับส่วนบุญส่วนกุศลอ่ะแล้วก็จะมีการเทกระจาดโดยการไปปล่อยอาหารข้าวของเครื่องใช้ให้แก่ผู้มารับกระจากซึ่งมักเป็นผู้ที่มีฐานะยากจนซึ่งเป็นการให้ทางอีกวิธีหนึ่ง
ดีจังเลยไม่อยากรู้ว่างานเทกระจาดที่เราเห็นที่วัดจีนมันมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว
และในงานนี้ว่าจึงอยากขออาสาเป็นพ่องานเองและอยากจะขอความร่วมมือจากทุกคนในการจัดงานหน่อยจะได้ไหม
พวกเราเต็มใจช่วยอยู่แล้วก็งานบุญนี่นา
ใช่แล้วใช่แล้ว
ขอบใจมากนะทุกคนชายหมิงหญิงมก
ค่ะงั้นฉันขอแบ่งหน้าที่ทุกคนเลยแล้วกันนะจ๊ะเริ่มที่ป้าจีดและเจ๊ไฝดูแลเรื่องอาหารในวันงานและของต่างๆที่จะเอามาเทกระจาด
พี่เบิร์ดพี่โอดูแลเรื่องการสร้างหุ่นยมบาลหรือใต้สื่อเยี่ย
ท่านขุนและโกเฮงเป็นหัวหน้าในการเทกระจาดในวันงาน
หมวยใหญ่หมวยเล็กและมะลิก็ช่วยพ่อของเธอด้วย
ฉันอยากสร้างหุ่นยมบาลกับน้องเบิร์ดมากกว่า ทำไมหญิงมุกต้องเตะท่าสั่งเราทำโน่นทำนี่ด้วยอะป้า
หญิงมุกเขาอะยังคงติดนิสัยเจ้ากี้เจ้าการเหมือนเดิมเอาหน้าเจ๊ไฝงานบุญทำอะไรก็ได้บุญทั้งนั้นแหละ
ส่วนท่านยามาดะดูแลความปลอดภัยภายในงานและในคืนนี้จะมีเรือมาส่งกิเลนหยกล้ำค่าที่ท่านติงลี่สั่งมาเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่งานครั้งนี้เลยอยากให้ท่านยามาดะไปอารักขากิเลนให้พวกเราด้วย
เงียบเชียบดีจริงๆแต่ก็ไม่น่าไว้ใจ อะไร ยังไง เหมือนไม่ได้มาคนเดียวนะเรา หลอนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยจิตสัมผัสพวกเจ้าเองเหรอ
ก็ใช่นะสิขอรับ
อย่าพิการเยี่ยงนี้พวกเจ้าออกมาเพ่นพ่านทำอันใดกันเนอะฮะ
พี่แจ็คนะสิขอรับอยากจะออกมาช่วยท่านยามาดาอารักขากิเลนหยก
ไม่ได้พวกเจ้ากลับบ้านไปเถิดมันอันตรายนะ
นะครับได้โปรด
ให้พวกเราไปด้วยนะครับไปด้วย
โอ๊ยอะไรเนี่ยโอ้โห ไม่ได้เอา
ไปเลย ฮะนี่อะไรเนี่ย หน้าตาแต่หน้าแดนโอ้โหแจ่มแจ๋วมากเลย
สวยงามจริงๆอโน
โอ้ย กลัวยังไง
น่ากลัวจังเลยขอรับ
อะไรหรือเปล่า
อะไรอีกล่ะ
อย่าสัมผัสบ่อยนะ
กลัวว้ายไอ้ว้าย
แย่แย่แย่ เปียแจ็คมาแววโอ้ย
โทษ
หนักไหมท่าน
ไม่หนักหรอกมั้ง
แต่หน้าตาดูสลดยังไงก็ไม่รู้
เกือบไป
นี่พวกเจ้าดูที่นี่ก่อนนะข้าจะไปรายงานท่านติงลี่ว่ากิเลนหยกมาถึงแล้วโดยปลอดภัย
เกือบไปแล้วเมื่อกี้
เรียบร้อยสักทีนะเหยียนนะเขาว่างานนี้ท่านติงลี่ต้องตบรางวัลพวกเราอย่างงามเป็นแน่แหมขอโยนกิเลนหยกให้เป็นบุญตาอีกรอบจะเป็นไรไป ว้าย
เอาแตก จะทำยังไงกันดีกันเนี่ย
แล้ว
ช่วยกันคิดเลยนะว่าผิดนั่นมันคนทำแตกนะ
ข้ารู้แล้วเลิกร้องสักทีได้ไหม เราจะต้องทำลายหลักฐานซะก่อน ไม่น่ายากนะมันต้องมีทางแก้ไขดิฮะเห็นทีเราจะต้องทำของปลอมขึ้นมาแทนกิเลนหยกที่แตกไปทุกคนจะต้องช่วยกันหาได้มีใครรอดพ้นจากการรับผิดชอบเรื่องนี้ไหมพรุ่งนี้รุ่งสางพวกเราไปทำของปลอมกัน เพลานี้รีบปิดโกดังแล้วเพ่นกันเถิด
ไปเลยไปเลยไปเลย ค่อยๆนะ
นี่จ้ะนี่จ้ะ
จุจุจุไว้
ได้นี่
นี่ ช่วยกันนะ ดีนะป้าที่เราทำงานของเราเสร็จเร็วเลยได้มาช่วยน้องเบิร์ดว่าแต่หุ่นยมบาลเจ้าขาเนี่ยเขามีไว้ทำอะไรเหรอโกเฮง
อ๋อก็คือทางยมบาลจะคอยควบคุมดูแลให้ข่าวของต่างๆไปถึงผีไม่มีอยากเลยครบถ้วนเพราะผีบางตรงอาจจะเกเรท่านยมบาลก็เลยต้องดูแล
อย่างนี้นี่เองฉันก็คิดว่าสร้างมาเล่นๆซะอีกอะเนาะ
พวกเรารีบไปกันเถอะ ทำตรงนี้คงไม่มีใครเห็นพวกเราหรอกนะ
แจ็คจะเอารูปกิเลนที่จะวาดมาด้วยหรือไม่
เอามานี่ไง
ดีมากโอ้โหมาพวกเราเริ่มงานกัน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนะโอ้ยใหญ่โอ้ย
ดี ให้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหเหมือนมากเลยอ่ะ เนียนเนียนเนียน
เริ่มเขียวแล้วเริ่ม
จิตรกรมืออาชีพโอ้โห มันก็ใช้ได้อะนะคงไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นของปลอม
เหมือนมากเลยขอรับพวกเราก็เก่งเหมือนกันนะขอรับ
ตื่นเช้าจังมาทำอะไรกันเหรอโยม
เสียงนี้
ฮะ
นี่ตัวอะไรเหรอโยม
คือแบบว่า
แล้วสรุปใครจะตอบเนนปันได้ว่าสิ่งนี้คืออะไร
แหมคือว่า
ความจริงแล้วพวกกระผมแบบ
พวกเราทำกิเลนยกแม่ขอรับ
ช็อกเลยคือ หมดกัน
แล้วโยมยามาดะรู้เรื่องหรือยัง
ยังขอรับไม่มีใครรู้เลยขอรับ
ก็เลยทำกิเลนปลอมคิดว่าเขาจะไม่รู้เหรอว่านี่คือของปลอม
ทำผิดก็ยอมรับเถอะโยมการปิดบังความผิดไว้กับตัวก็เหมือนกับเอาหินทั้งก้อนมาทับไว้บนอกอึดอัดและไม่มีทางสบายใจหรอก
ครับ
แต่พวกโยมอาจจะสบายใจอยู่ก็ได้อาตมาไม่มีทางรู้ใจพวกโยมหรอก
ก็เลือกเอาเองแล้วกันนะโยมว่าจะสารภาพหรือว่าให้เขาจับผิดเราได้เองนะ
มาทางนี้ทางนี้
จริงๆใช่เยอะแยะสิเป็นไงบ้างครับสวยใช่ไหมครับ
สวยงาม
ใช้ได้นะครับ ยกไปสบาย อร่อยแท้เลย กินทุเรียนเข้าไปเมื่อกี้ทั้งลูก
อย่าลืมมังคุดตามล่ะ
มาเร็วมาเร็วกิเลงหยกของอ้วกิเลงเป็นสัตว์มงคลสัญลักษณ์ของความดีอ้วจึงอยากเอามาไว้ที่วัดขับไล่สิ่งชั่วร้ายและเพื่อเป็นสิริมงคลกับชาวอยุธยาสลักใต้ถังแล้วว่าติงลี่ตะกุงโชเป็นผู้ถวายไม่ได้เอาหน้า
มาเดี๋ยวก่อนท่านติงลี่ข้ามีเรื่องจะสารภาพ
สารภาพอะไร
เฮ้ย อะไรเนี่ย
กิเลนหยกของข้าเป็นของปลอม
จริงเหรอเนี่ย
พอไปแล้วยังไม่มีผู้ใดได้ยินข้าเลย ไอ้ยาย
เฮ้ยยาเฮ้ย เฮ้ย
เอา
ระวังอย่างนี้นะ
โอ้ย
ดีจริงๆเลยเก่งมาก
มาตามที่คิดไว้เลยข้ารู้ทันเจ้าหมดแล้ว
ที่พวกนินจาเอาไปนำมาเป็นของปลอมของจริงอยู่นี่แล้วทุกคน
กิเลนหยกมาแล้วครับ
ไหน
โอ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ย ท่านติงลี่รู้แล้วเหรอขอรับว่ากิเลนนั่นมันไม่ใช่ของจริงอะ
ว่ารู้แล้วแล้วก็รู้ด้วยว่าเจ้าทำแตก
ใช่ขอรับแล้วพวกเราก็กำลังจะสารภาพว่ากิเลนที่พวกเราเอามามันของปลอมของจริงแตกอยู่ในโกดังของท่านติงลี่นู่น
ว่าอะไรให้อาโอกับอาเบิร์กซ่อมให้อ้วนแล้วไงล่ะ
คืนนั้นที่ข้าไปรับกิเลนกับพวกเจ้ามีสายรายงานว่าพวกนินจามีแผนจะมาเอากิเลนหยกไปที่เจ้าตกหลุมตกสะพานนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญข้าจึงตัดสินใจไปแจ้งให้ท่านติงลี่ทราบเรื่องที่โจรนินจาคิดจะขโมยกิเลนหยก และพวกเราก็รู้ว่ามะขวิดทำกิเลนหยกแตก
แตกหมดเลยแตกหมดเลยเด็กบ้า อัดโถยพวกเด็กทรงเดี๋ยวจะบอกให้เข็ดเลย
หาได้แตกละเอียดไหมเขาว่าท่านโอและท่านเบิร์ตน่าจะซ่อมให้ท่านได้เหมือนเดิมนะ
ทางยามาดะช่วยจัดการให้อ้วนแล้วกันนะ
ขออภัยท่านติงลี่ข้าสุขสนเอง
ไหนๆกิเลนโยก็ปลอดภัยแล้ววังนี้เป็นงานบุญว่าจะยกโทษให้เจ้าและขอชมเชยที่เจ้ากล้ายอมรับผิดในครั้งนี้ส่งอาเบิร์กกับมาโอก็ส่งกิเลนให้อ้วนขอขอบใจนะ นี่มันตัวกิเลนประเทศไรล่ะเนี่ยโอ้โห
ดูสภาพหน้าตาดิ ขอบคุณเนนมากขอรับที่ทำให้พวกเรากล้ายอมรับผิดกับติงลี่
คำสอนจะสำเร็จผลได้ก็อยู่กับผู้ที่เรียนด้วยนะโยม
วันนี้โยมเท่มากเลยนะโยมมาควิด
ก็ผมไม่เข้าใจขอรับเท่มันคืออะไรเหรอขอรับ
ถามโยมแจ็คดูก่อนแล้วกันน่ะคนนั้นเขาก็เท่
เขินนะครับเนนปัน
<laughs>